สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันวันอาทิตย์ที่ 12 มิถุนายน 2565 นะครับเวลา 11:45 น.นะครับต้องบอกว่ามวยดีวิถีไทยในนัดนี้นะครับเป็นนัดที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับคู่มวยนี่ทุกคู่นะครับอัดแน่นทุกคู่เลยนะครับเรียกว่าทุกคู่นี่เคยผ่านการขึ้นชกเป็นคู่เอกมาแล้วทั้งสิ้นนะครับเพราะว่านัดนี้ถือว่าเป็นนัดยิ่งใหญ่แล้วก็สำคัญนะครับเป็นนัดเปิดเวทีอย่างเป็นทางการ นะครับเปิดเวทีจิตเมืองนนท์อย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็รำลึกถึงนะครับเสี่ยอ้วนจิตเมืองนนท์นะครับอดีตหัวหน้าค่ายนะครับจิตเมืองนนท์ผู้ล่วงลับแล้วก็ Happy Birthday สจ.วิชิตอ่องละออด้วยนะครับนัดนี้จึงนำนักมวยนะครับมวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ปะทะกับเพชรยินดีนะครับเรียกว่าสัปดาห์นี้มวยดีวิถีไทยนี้อัดแน่นไปทุกคู่เลยนะครับเรียกว่าที่ผ่านมาก็เคยขึ้นเป็นคู่เอกมาแล้วทุกคู่เลยนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์นะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์นะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 12 มิถุนายน 2565 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าลั่นพักยก 77นะครับพิกัด 112 ปอนด์คู่ที่2นะครับคู่ที่2ฝ่ายแดงก็คือไผ่แดงแปะสาย4นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่พิกัด 135 ปอนด์นะครับคู่ที่3นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับขนองศึกนายกต้อมกกัมปนานะครับพิกัด 134 ปอนด์คู่ที่4เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนาบิลวีนามวยไทยยิมนะครับพิกัด 134 ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นและก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้100%นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับกำลังมองหามวยหูอยู่นะครับผมขอแนะนำนะครับมวยหูเลข7สีนะครับโทรศัพท์หรือว่าแอดไลน์ไปที่ 0884946035 ครับสู้ได้แน่นอนครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์นะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 12 มิถุนายน 2565 นะครับเวลา 11:45 น.โดยประมาณนะครับคู่ที่1นะครับคู่ที่1นี่เป็นการป้องกันแชมป์112 ปอนด์เวทีจิตเมืองนนท์นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์ก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าลูกวิทยาส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับผู้ท้าชิงนะครับฝ่ายน้ำเงินฟ้าลั่นพักยก77นะครับหรือว่าปอเพชรไข่แก้วพิกัด112 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเหนือธรณีนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวัย 23 ปีฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยมีทางด้านคุณสมจิตเว้นแก้วแล้วก็ซอเอสุนทรีโลหะพืชเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเหนือธรณีนี่เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดหนักศอกคมนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับเชิงชกฉลาดนะครับดักเตะดักแทงเตะพับแทงคาวงในมีไล่แขนขวางค้ำแทงดันแทงมัดศอกสุดรุนแรงแล้วก็อันตรายน่าเสือบรรยากาศนี่ดูดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นมวยอยู่ในสายในเครือข่ายทีมงานคนจัดนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเหนือธรณีมีชนะคะแนนเพชรสุพรรณทรงพล KNC ที่เวทีอุตก3นะครับแล้วก็คว้าแชมป์112 ปอนด์เวทีจิตเมืองนนท์มาครองนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนฤทธิเดชสิทธิ์เพชรฉลูกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดนี่สะดุดแพ้คะแนนให้กับพลอยลุ่งเพชรทีเด็ด99ที่เวทีราชดำเนินนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับชนะไป2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าลั่นนี่เป็นนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีวัย 28 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปอเพชรไข่แก้วนะครับมีคุณทวัฒน์คำสินแล้วก็อาจารย์ปีชาไข่แก้วนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีหมักแหลกซิดอีติสุกโตนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงบู๊ดุดันครับการแลกการส่วนหัวจิตหัวใจเกินร้อยเก๋ากระดูกดีชกมานานนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับก็ไม่มีการตัดสินนะครับในการชกกับบรรลือฤทธิ์สิทธิ์วัชระชัยนะครับวันนั้นบรรลือฤทธิ์ถูกไล่ลงในยกที่3นะครับที่เวทีอตก3หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนสแกงามจิตเมืองนนท์ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับล่าสุดนี้ชนะนอกยก4ชาติพิชิตสสต้อย8ริ้วที่เวทีอตก3 3ฟอร์มหลังนี้ชนะไป2ไฟนะครับแล้วก็ไม่มีการตัดสิน1ไฟนะครับฟอร์มนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีผู้ที่พลิกสถิตินะครับเคยพบกันมาแล้ว1ครั้งด้วยนะครับที่ตะวันนานะครับที่เวทีตะวันนานะครับวันนั้นชกกัน109ปอนด์นะครับ109ปอนด์ก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงเหนือธรณีที่เอาชนะคะแนนมาได้นะครับวันนี้ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินฟ้าลั่นนะครับโดยมีเข็มขัด112ปอนด์ซึ่งฝ่ายแดงเป็นเจ้าของแชมป์อยู่เป็นเดิมพันนะครับ หน้าเสือบรรยากาศจังหวะฝีมืออาวุธเร็วอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเหนือธรณีนะครับแต่ว่าประเภทอาวุธหนักแรงนะครับต้นอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกนะครับเก๋ากระดูกดีก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินฟ้าลั่นนะครับแต่ว่าวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับดูว่าจังหวะฝีมือวงนอกดูเร็วกว่านะครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายดิดได้รวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะครับที่สำคัญหน้าเสือบรรยากาศดูดีกว่าแน่นอนนะครับคู่ขี้สูสียังไงก็ไม่เสียเปรียบนะครับเพราะว่าเป็นมวยอยู่ในสายในเครือข่ายทีมงานคนจัดทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วกว่าวันนี้น่าจะเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านฟ้าลั่นพักยก 7-7 ย้ำแค้นไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งพร้อมกับป้องกันแชมป์ได้สำเร็จนะครับคู่เปิดหัวนะครับศึกมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ครับ มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2นี่ก็ถือว่าเป็นคู่เอกได้สบายๆเลยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็เคยชกเป็นคู่เอกมาแล้วนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับไผ่แดงแปะสาย4นะครับหรือว่ามังกรเพชรสกสุไหงยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับหรือว่ามงคลเดชเคซ่ายิมนะครับพิกัด135ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงไผ่แดงนี้เป็นนักชกจากจังหวัดนครปฐมนะครับวัย 21 ปีฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับโดยมีทางด้านเซเบนเกียรติทรงฤทธิ์เกียรติพิรุณแทนทรัพย์นะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีเสียแปะสาย4นะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนทางด้านไผ่แดงไผ่แดงนี้เป็นมวยขวาครับครบเครื่องตีนหน้าแรงนะครับเตะต่อยรุนแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงไผ่แดงก็มีชนะคะแนนคัมภีร์เทวดานายกเอกอ้างลิมนะครับที่อตก3หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนจรวดศึกเกียรตินาวีที่อตก3ล่าสุดนี้เสมอกับเพชรเมืองศรีเจี๊ยบรามอินทาที่เวทีอตก3 3ฟอร์มหลังนี้ชนะ1แพ้1แล้วก็เสมอ1นะครับถือว่า3รสชาติเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมงคลเพชรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวัย 26 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับมีทางด้านเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าในเตะต่อยแรงคว้าคอปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นยัดไส้แรงนะครับศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายบู๊สู้ดุดันเก๋ากระดูกดีนะครับชกมานานแต่ว่าช่วงหลังๆนี่ไปชกวันศึกวันซะส่วนใหญ่นะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินมงคลเพชรนะครับมีชนะคะแนนอีเลียสมามูดี้นะครับนักชกแอลจีเรียนะครับในศึกวันนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนฟุกน้อยนะครับฟุกบะหมี่เกี๊ยวที่จังหวัดบุรีรัมย์ล่าสุดนี้แพ้คะแนนโจนาธานนะครับแฮกเกอร์ตีนะครับนักชกจากอังกฤษนะครับในศึกวันอีกครั้งหนึ่งนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับชนะ1ไฟต์แล้วก็แพ้ไป2ไฟต์เลยนะครับก็ถือว่าฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงนะครับไผ่แดงดูจะดีกว่านะครับเทียบกันที่ร่างกายก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงไผ่แดงดูดีกว่าด้วยนะครับเพราะว่าชก ในรูปแบบ5ยกตลอดมาเลยนะครับตลอดมาเลยก็ดูว่าการเคลื่อนไหวร่างกายสม่ำเสมอแล้วก็ชกรูปแบบ5ยกเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่าการยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่านะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินมงคลเพชรนี่เก๋ากระดูกดีชกมานานปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับอย่างที่เรียนแจ้งไปแล้วนะครับช่วงหลังนี่ มาชกในรูปแบบศึกวันในรูปแบบ3ยกซะส่วนใหญ่นะครับการยืนระยะท้ายๆวันนี้ต้องชกในรูปแบบ5ยกการยืนระยะท้ายๆน่าจะเป็นรองแล้วก็น่าจะมีปัญหานะครับผมมองว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับไผ่แดงชก5ยกเป็นประจำสม่ำเสมอการยืนระยะท้ายๆน่าจะดูดีกว่าดูว่าร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงไผ่แดงแปะสาย4ดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะยืนระยะได้ดีกว่าแล้วก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างมงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับคู่ที่2นะครับมวยดีวิถีไทยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับไผ่แดงแปะสาย4ครับ มาถึงคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกนะครับคู่นี้ก็ถือว่าเคยผ่านการชกเป็นคู่เอกมาแล้วเหมือนกันนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงนะครับ ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าเพชรศรีนินคงชูช่วยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับขนองศึกนายกต้อมก่อกำปนาตนะครับหรือว่าแม็กมามวยไทยนะครับพิกัด134ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงดวงสมพงษ์นี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับวัย 24 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับมีคุณสมจิตแว่นแก้วซอเอสุติโลหะพืชนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับดวงสมพงษ์นี่เป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวนะครับเตะขวาต่อยขวาไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงแรงนะครับรุนแรงศอกสวนอันตรายเก๋ากระดูกดีเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงดวงสมพงษ์มีแพ้คะแนนลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนคิมรวยสจโต้งปาจีนที่เวทีรังสิตล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนคิมรวยสจโต้งปาจีนที่เวทีราชดำเนินนะครับ3ฟอร์มหลังนี้อาจจะยังมีสะดุดอยู่นะครับแพ้ไป2ไฟล์แล้วก็ชนะเพียงแค่1ไฟล์เท่านั้นเองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับขนองศึกนายกต้อมกอกัมปนาทนะครับวัย 21 ปีจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกอกัมปนาทนะครับโดยมีทางนั้นคุณกัมปนาทชูสุวรรณนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับทางด้านขนองศึกนี่เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือนะครับสูงยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับในมีขวางค้ำแทงดันแทงศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินขนองศึกมีชนะน็อกยก2นะครับประจันบานสจวิชิต8หรือที่อตก3หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ที่เวทีอตก3นะครับวันนั้นหักปากกาเซียนทุกสำนักเลยนะครับโชว์ฟอร์มสวยเลยในไฟนั้นแต่ว่าล่าสุดนะครับไปสะดุดแพ้น็อกยก3ให้กับเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ที่เวทีราชดำเนิน3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชนะไป2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่ว่าหน้าเสือบรรยากาศก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับดวงสมพงษ์นะครับดูดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นมวยของทางทีมงานคนจัดทำนิดทำหน่อยดูว่าราคาไหลเร็วกว่านะครับคู่ขี้สูสียังไงก็ดูไม่เสียเปรียบด้วยแล้วก็ชื่อมวยก็ดูได้เปรียบนิดๆด้วยนะครับฉะนั้นนะครับวันนี้เปรียบเทียบไปแล้วก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับวันนี้น่าจะอาศัยหน้าเสือบวกกับชื่อมวยมาก่อนนิดๆนะครับเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านขนองศึกนายกต้อมกอกำปนาตไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่รองคู่เอกคู่ที่3นะครับศึกมวยดีวิถีไทยในวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้100%นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการในวันนี้นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยนะครับหรือว่าเทียนขาวนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับนาบิวนะครับวีนัมมวยไทยยิมหรือว่าเพชรรุ่งเรืองนะครับพิกัด134ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงช่อฟ้านี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัย 28 ปีฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยทอแสงเทียนน้อยนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับมีทางด้านโมเสสทอแสงเทียนน้อยนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับช่อฟ้านี่เป็นมวยประเภทครบเครื่องนะครับเปิดเกมเตะต่อยรุนแรงหมัดศอกรุนแรงนะครับเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับบูสู้ดุดันปอดใหญ่ปลายแรงเก๋ากระดูกดีนะครับชกมานานเลยนะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะดูเสียเปรียบสรีระรูปร่างส่วนสูงนิดหน่อยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงช่อฟ้าก็มีชนะคะแนนนาบิลวีนัมมวยไทยที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนคมปตักออัจฉริยะที่เวทีรังสิตล่าสุดนี้ชนะคะแนนสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมนะครับที่ราชดำเนิน3ฟอร์มหลังนี้ชนะไป2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนาบิน วีนัมมวยไทยยิมนะครับเป็นนักชกลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสนะครับวัย 21 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่วีนัมมวยไทยนะครับโดยมีทางด้านเมดี้ซาตูนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับนาบินนี่เป็นมวยรูปร่างดีนะครับขุนเข่าเสาโทรเลขนะครับเจ้าของส่วนสูง 190 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวานะครับสูงยาวจังหวะฝีมือสาดแข้งต่อยหมัดขวางหน้าค้ำแทงดันแทงยัดไส้แรงแทงได้แหลมแล้วก็แทงได้ลึกนะครับอาศัยความสูงความยาวเสียบค้ำแทงเดินเสียบขวางค้ำแทงแทงได้เจ็บมากๆเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนาบิลนะครับมีแพ้คะแนนช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยนะครับที่ราชดำเนินหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ชนะนอกยก2เพชรนรินทร์เสถียรมวยไทยที่ราชดำเนินนะครับแล้วก็วันนั้นเป็นการชิงแชมป์มวยไทย WBC 126 ปอนด์ด้วยนะครับก็เลยทำให้ล่าสุดนี้ชนะเพชรนรินทร์ก็คว้าแชมป์ไปนะครับสำหรับทางด้านนาบิลวีนัมมวยไทยนะครับวันนี้มาเจอคู่ปรับเก่านะครับคู่นี้ต้องบอกว่าพลิกสถิติแล้วเคยพบกันมาแล้ว1ครั้งด้วยนะครับวันนั้นก็น่าจะชกกันที่พิกัด 131 ปอนด์เท่านั้นนะครับก็เป็นทางด้านเป็นทางด้านช่อฟ้านะครับที่อาศัยความเก่านะครับดูสั้นกว่าเตี้ยกว่าค่อนข้างเห็นเลยนะครับแต่ว่าอาศัยความเก่านะครับชื่อมวยกระดูกมวยดูดีกว่านะครับชิงทำแล้วก็ไม่ปะทะตรงๆนะครับสุดท้ายก็เฉือนเอาชนะคะแนนนาบิลวีนัมมวยไทยมาได้ในไฟล่าสุดนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือเกาะล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนาบิลวีนัมมวยไทยนะครับมีการปรับเวทพิกัดเป็น 134 ปอนด์นะครับไฟล่าสุดนี้ชกกันเพียงแค่ 131 ปอนด์เท่านั้นเองนะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด 134 ปอนด์นะครับก็เพิ่มมาถึง 3 ปอนด์เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเทียบกันเรื่องฟอร์มการชกนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่ขี้สูสีนะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับนาบิลดูว่าสูงกว่าลอยกว่าค่อนข้างที่จะเห็นเลยนะครับอาวุธยาวๆถึงก่อนนะครับแต่เรื่องชื่อมวยกระดูกมวยนี่มาก่อนก็ดูอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยนะครับสั้นกว่าเตี้ยกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าชื่อมวยมาก่อนนะครับปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่าเลยนะครับแล้วไฟล่าสุดที่พบกันก็เป็นทางด้านช่อฟ้านะครับที่อาศัยชื่อมวยกระดูกมวยนะครับเชิงมวยดูได้เปรียบนะครับอาศัยชั้นเชิงบวกกับประสบการณ์มวยเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านนาบิลมาได้ในไฟล่าสุด131 ปอนด์นะครับวันนี้แก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย สั้นกว่าก็จริงแต่ว่าชื่อมวยมาก่อนหลักเหลี่ยมความเป็นมวยก็ดูได้เปรียบนะครับวันนี้น่าจะอาศัยกระดูกมวยที่ดูดีกว่านะครับแต่อาจจะสั้นกว่านะครับสั้นกว่าค่อนข้างเห็นเลยนะครับแต่ชื่อมวยมาก่อนกระดูกมวยดูดีกว่าวันนี้น่าจะอาศัยกระดูกมวยที่ได้เปรียบนะครับเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านนาบิลวินัมมวยไทยย้ำแค้นไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่เอกมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด -19 ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับต้องตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ